ใกล้จะหลั่นล้ากันแล้วค่ะสำหรับเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้คุณผู้ชมคงไม่มีอะไรจะเหมาะไปกว่าการสาดน้ำอีกแล้วค่ะ หลายคนนะคะก็ใช้วันหยุดช่วงนี้นั้นพักผ่อนอยู่บ้าน ในขณะที่อีกหลาย ๆ คนนะคะ ก็ใช้วันหยุดช่วงนี้นะคะ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำค่ะ แล้วก็พระเอกของงานนี้นะคะ ต้องบอกว่าสินค้าที่ขายดีมากๆ ก็คือสินค้าที่เกี่ยวกับน้ำอย่างเช่น อุปกรณ์การฉีดน้ำปืนฉีดน้ำขันน้ำดินสอพอง หรือว่าเสื้อผ้าดีไซน์เก๋ๆโดนใจวัยโจอย่างดิฉันเนี่ยแหละค่ะ ก็แห่กันมานะคะพ่อค้าแม่ค้ามาขายกันอย่างคึกคัก อย่างที่ย่านตลาดสำเพ็งแห่งนี้ค่ะ วันสงกรานต์ปีนี้นะคะคึกคักไม่แพ้ทุกๆ ปีเลยค่ะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ทางการเมืองไทยในปีเสือดุปีนี้ จะยังคงร้อนระอุไม่แพ้อากาศตอนนี้ ประกอบกับภาวะเศรษฐกิจที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ ซึ่งวันสงกรานต์นะคะจะตรงกับวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนของทุกปี เป็นวันหยุดราชการและเป็นช่วงเวลา สาม วันค่ะ ที่คุณผู้ชมจะได้เล่นสาดน้ำกับใครก็ได้ที่ไม่รู้จัก เพราะว่าคนไทยทุกคนในวันนั้นจะมีแต่รอยยิ้ม เสียงหัวเราะและมิตรภาพที่มอบให้แก่กันค่ะ ไม่เว้นแม้กระทั่งชาวต่างชาตินะคะ ที่มาร่วมเล่นน้ำด้วย ถึงขั้นยกวันนี้ให้เป็นวัน Water Festival หรือว่าประเพณีการเล่นน้ำเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญค่ะวันนี้นั้นยังเป็นวันครอบครัวอีกด้วย อีกหนึ่งสีสันนะคะ ที่ต้องยกให้เป็นพระเอกตัวจริงของงานนี้ คงหนีไม่พ้นอาวุธแห่งสงครามน้ำฟังดูโหดใช่ไหมล่ะคะ จริงๆก็คือปืนฉีดน้ำนั่นแหละค่ะ ซึ่งในแต่ละปีนั้นก็จะมีปืนฉีดน้ำหน้าตาโดนๆออกมาให้คุณพ่อคุณแม่ ต้องควักกระเป๋าซื้อให้กับลูกๆ เพื่อจะได้มีปืนฉีดน้ำกิ๊บเก๋ไม่ตกเทรนด์ออกไปเล่นกับเพื่อนๆ
สินค้าที่มีมีแบรนด์เนมก็จะขายดีขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับสินค้าที่มาจากเมืองจีนตัวอื่นๆนะครับ เพราะจะมี character เป็นของตัวเองนะครับ ลูกค้าสามารถเรียกได้นะฮะเพราะว่าเด็กๆเขาเห็นในทีวีนะครับ และโรงหนังนะครับผม
แบบไหนขายดีสุดคะเฮีย
ก็จะมีพวกโดเรมอนนะครับ มิกกี้เมาส์นะครับ มินนี่เมาส์หมีพู
ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเด็กหรือว่ากลุ่มวัยรุ่น
ก็ทั้งสองกลุ่มเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวเล็กหน่อยจะเป็นเด็กๆนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวขนาดใหญ่ก็จะเป็นผู้ใหญ่นะครับ วัยรุ่นครับผม
ที่นี่ขายปลีกแล้วก็ขายส่ง
ใช่ครับ ทั้งปลีกทั้งส่งครับ
ถ้าอย่างราคาอย่างเงี้ยค่ะแพงมากมากแพงไหมคะ
ก็ไม่แพงนะครับ มันก็เริ่มต้นอยู่ที่ถ้าเป็นปืนฉีดน้ำก็ยี่สิบบาทนะครับ ถ้าเป้ฉีดน้ำก็เริ่มต้นมาร้อยหนึ่ง
ค่ะ
จนถึงสองร้อยนะครับ
อย่างโดเรมอน เนี่ยเหรอคะ
ก็ประมาณอยู่ที่สองร้อยกว่าบาทครับผม
อันนี้คือขาย
ขายส่งครับผม
ขายส่งแต่ถ้าปลีกก็จะ
ใช่ครับปีกก็เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย
เพิ่มขึ้นนิดหน่อย
ครับผม
ค่ะแล้วเออส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเอามาจากประเทศจีนมีไหมคะที่แบบบางทีแรงดันน้ำมันเยอะมันอันตรายอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือปีเมื่อสมัยก่อนมีนะครับพอหลังๆเนี่ยทาง ทางตำรวจก็มาขอร้องเรานะครับว่าอย่าขายตัวแรงนะครับแล้วก็หลังๆผู้นำเข้าเองก็ไม่ได้เอามาขายนะครับอย่างพวกพวกท่อฉีดน้ำพวกแป๊บฉีดน้ำเดี๋ยวนี้ก็เลิกไปแล้วนะครับแต่การที่ไม่มี ท่อฉีดน้ำกับแป๊บฉีดน้ำก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับทำให้สินค้าฉีดน้ำปืนฉีดน้ำตัวอื่นขายดีขึ้นเดิมนี้ช่วงนั้นก็แย่มากเลยครับตอนถ้ามีช่วงแป๊บมีท่อนะฮะเพราะว่าทำให้ปืนฉีดน้ำเนี่ยขายตกไปเยอะเลยเพราะแป๊บอันนึงเนี่ยผลิตเองอันละยี่สิบบาทเขาก็ขายกันสามสิบสี่สิบบาทใช่ไหมครับเด็กคนหนึ่งทั้งครอบครัวเล่นแป๊บหมดไม่มีใครซื้อปืนฉีดน้ำสักอันนะฮะแต่ตอนนี้ก็ดีครับว่าเด็กหันมาเล่นพวกของน่ารักน่ารักนะฮะมันก็ช่วยสีสันให้สงกรานต์เป็นมีชีวิตชีวาครื้นเครงได้ครับผม
แต่เทศกาลสงกรานต์ทั้งทีนะคะ จะให้เล่นสาดน้ำอย่างเดียวก็คงไม่ครบสูตรค่ะ ก็ต้องมีการปะแป้งหยอกเย้ากันเพื่อเพิ่มสีสัน และเพิ่มความหอมตลบอบอวน แต่ก็ต้องเป็นไปด้วยความสุภาพนะคะ แล้วก็ขออนุญาตกันสักหน่อยค่ะ ไม่งั้นอาจจะงานเข้าได้ค่ะ ส่วนสินค้าที่รัฐบาลห้ามนำมาเล่นในช่วงสงกรานต์ก็คือสีผสมแป้งค่ะ เพราะกลัวว่าจะเกิดอันตราย และไม่อยากส่งเสริมให้วัฒนธรรมไทยได้รับความเสียหาย
ตอนช่วงแรกจะขายดีขายส่ง พอช่วงใกล้ๆสัก วันที่สิบสอง สิบสามก็จะขายปลีกเยอะนะคะขายขายดีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่คนซื้อนี่เป็นลูกค้ากลุ่มไหนอะคะ
กลุ่มผู้สูงอายุหน่อยประมาณสามสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะค่ะแล้วตัวดินสอพองเนี่ยล่ะคะเห็นปกติเนี่ยวัยรุ่นจะใช้กันเยอะมากน้อยแค่ไหนคะปัจจุบันเนี้ย
ก็ใช้ได้เรื่อยๆนะก็ความนิยมยังยังไม่ยังใช้ได้เรื่อยๆค่ะเพราะว่าราคามันจะถูกกว่าแป้งกระป๋องจะเป็นวัยรุ่นนะคะผู้ใหญ่ก็จะไม่ค่อยเล่นกัน
แต่น้ำอบนี่ก็คือเอาไปซื้อส่งน้ำ
อ๋อ ก็สงน้ำผ้าด้วยก็เล่นด้วยผสมไปมันจะหอมนะคะ
อืมค่ะเขามีข่าวว่าไอ้เรื่องสีผสมแป้งอย่างเงี้ยค่ะมีได้ข่าวมาบอกว่าทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าห้ามห้ามขายที่มีความเห็นว่า
ก็ก็ได้ข่าวมาเหมือนกันก็ก็เลยไม่กล้าสั่งมาขายขายแต่แป้งขาวอย่างเดียว ก็กลัวสั่งมาแล้วมันขายไม่ได้ก็เราก็แย่นะ
เมื่อมือถือนะคะกลายเป็นอีกปัจจัยหลักค่ะที่อยู่คู่กับทุกคน และเมื่อถึงเทศกาลสงกรานต์ทีไรค่ะซองพลาสติกใส่มือถือกันน้ำก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่อยู่คู่กับกระแสการเล่นน้ำสงกรานต์และผู้ผลิตซองพลาสติกใส่มือถือก็เริ่มมีออกมาขายให้ได้เลือกกันในหลายรูปแบบค่ะ
ขายอันละเท่าไหร่คะเนี่ย
ส่งสิบบาทค่ะ
อืมถ้าปลีกล่ะคะ
ปีกละคะ อันเดียวยี่สิบค่ะ
ไม่แพงนะอันนี้
ไม่แพงค่ะ
ค่ะขายดีไหมคะ
ทำเอง ขายดีค่ะ ช่วงนี้แค่เทศกาลสงกรานต์ขายดีมากเลย
ค่ะคนคนนิยมเอาไปใส่มือถือ
ค่ะ ใช่ค่ะ ช่วงสงกรานต์มันจะไม่เปียก พี่ลองใช้สักใบไหม เอาไปใช้
อ่า ได้ไหมคะเมื่อกี้ทำไงคะคือใส่มือถือลงไปปกติ
ใช่ก็อย่างนี้นะคะ นะคะ แถมเลยค่ะแถมเลยนะคะ
ลองลองลองดูคุณผู้ชม ค่ะ
นี่นะคะ นี่ค่ะ ส่งไม่แพงค่ะอันละสิบบาทค่ะ
แล้วปกตินี่เอ่อปกติเนี่ยขายได้เฉพาะช่วงสงกรานต์หรือเปล่าคะหรือว่าก่อนหน้านี้หรือว่าหลังจากนี้จะขาย
ก่อนสงกรานต์
ก่อนสงกรานต์
ค่ะ ก่อนสงกรานต์ก็ประมาณเดือนหนึ่ง ค่ะ นี่ไงคะ ใช้ดีนะคะ อย่าลืมมาซื้อนะคะ ร้านปูชีนะคะ ซองกันน้ำขายถูกค่ะ
ค่ะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยยอดขายดีไหมคะปีที่ปีที่ผ่านผ่านมา
ก็ดีค่ะ แต่ว่าปีนี้จะเงียบนิดนึง ติดม็อบเสื้อแดงค่ะ อืมกลัวคนก็ไม่เล่นกันสงกรานต์ค่ะ
ค่ะมีหลายหลายสี
มีค่ะ สีส้ม สีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว
ค่ะ
ค่ะ สวยทุกสีเลย
อืมมีแบบนี้ด้วยนะ
ค่ะ อันนี้ก็แบบคนละแบบค่ะ อันนี้จะเป็นแค่ซิป แต่ว่าถ้านี่เป็นทั้งทั้งทั้งซิปแล้วก็แม็กจะแน่นหนากว่า
อืม
ค่ะ
กันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมพี่
ชัวร์ค่ะ
ไม่เปียกแน่
ไม่เปียกค่ะ เปียกมาหาได้เลยค่ะ อยู่ที่นี่ค่ะ ทุกวันค่ะ
สาดคอยแน่คำพูดโดนๆกวนใจวัยโจแบบนี้แหละค่ะ กลายมาเป็นคำยอดฮิตที่อยู่บนเสื้อยืดหลากสีสัน ที่นอกเหนือจากเสื้อลายดอกแบบเดิมๆที่มีให้เลือกกันหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นคอกลมคอวี มีทุกสีทุกไซส์ บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่า โดนจริงๆ
ขายดีนะครับ ช่วงนี้มันได้แค่ช่วงนี้อะพี่
ๆอืมค่ะเราเราขายนี่มีมีกี่สีกี่ไซส์ยังไงบ้างไหมคะมีให้เลือกเยอะไหมเอ่ย
มันจะมีทั้งหมดสามไซส์เลยครับ จะมีไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ครับ
มีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
ใช่ครับ มันจะมีทั้งผู้ชายผู้หญิง แล้วก็ถ้าเป็นเหมือนแบบนี้จะเป็นแบบของ
แบบนี้
ของผู้หญิง ถ้าเป็นอีกทรงหนึ่งก็เป็นทรงของผู้ชายอะครับ
อ๋ออยู่ข้างหลังนี่ใช่ไหมคะอ๋อเป็นของผู้ชายแล้วแล้วส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าที่ซื้อเนี่ยกลุ่มลูกค้านี่เป็นกลุ่มไหนเอ่ย
ใช่ครับ ก็จะเป็นกลุ่มแบบพวกวัยรุ่นมันแล้วแต่ครับ มันจะมีพวกวัยรุ่นมาด้วย
อืม ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นพวกวัยรุ่นมากกว่าครับ
อืมค่ะแล้วคำไหนที่แบบว่าขายดีที่สุดเลยอะคะที่แบบโอ้โหขายเป็นเทน้ำเทท่าเลย อย่างยกตัวอย่างได้ไหมมีคำไหน
ได้เหมือนว่าถ้าขายดีนะครับ เพราะว่าอยากโดนสาดอะไรแบบนี้
อืม
แบบพวกอยากโดนสาดเปียกเพราะสวยอะไรแบบนี้นะครับ
เปียกที่สวยเอออันนี้ขายดีนะคะ
อืมเพราะวัยรุ่นก็ชอบอยู่แล้วนะครับ ถ้าคำแบบนี้ แต่ว่าถ้าถามว่าระหว่างเสื้อลายดอกกับเสื้อแบบนี้ เพราะว่าเสื้อแบบนี้มันขายดีกว่าลายดอกเขาช่วงนี้มันเขาไม่ค่อยนิยมส่วนมากก็จะนิยมเป็นแบบพวกการ์ตูนแบบพวกนี้ครับ
อืม คุณผู้ชมคะเหนื่อยแล้วก็ร้อนมากๆเลยนะคะแต่ว่าสนุกมากๆค่ะต้องบอกว่าแฟชั่นสงกรานต์ปีนี้ที่ตลาดสำเพ็งนั้นคึกคักค่ะแล้วก็มีหลากหลายสีสันมากๆแต่อยากจะให้มีสีเฉพาะในช่วงสงกรานต์เท่านั้นค่ะถ้าเป็นสีทางการเมืองไม่เอาค่ะไม่สนุกเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะน้องๆหนูๆอย่ามันกันจนเพลิดเพลินนะคะวัฒนธรรมดั้งเดิมของเราค่ะการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อย่าลืมไปหาคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็อย่าสนุกจนเกินงามค่ะก็จะทำให้สงกรานต์ในปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่น่าจดจำค่ะ